นี่ก็อายุประมาณ 10 วันแล้วนะคะ คาดว่านะคะจะงอกขึ้นทุกเม็ดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องฟาร์มสุขหลังบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปาล์มจะพาทุกคนนะคะมาเพาะพริกหวานนะคะแบบง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะในการเพาะพริกหวานนะคะ ก็มีนะคะดินพีทมอสนะคะ พัสดุการที่เราใส่เพาะนะคะ แล้วก็เมล็ดพริกหวานของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเพาะกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เอาดินพีทมอสนะคะ ใส่ลงไปนะคะในพัสดุที่เราเตรียมมานะคะ เมื่อเราใส่ดินจนเต็มพัสดุแล้วนะคะ ให้เรานะคะพรมน้ำดินก่อนนะคะ เพื่อให้ดินของเรานะคะมีความชุ่มชื้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเอาเมล็ดพริกหวานของเรานะคะโรยลงไปให้ทั่วๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการนะคะพรมน้ำนะคะ ให้ทั่วๆเลยนะคะ เอาให้ชุ่มๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำถุงพลาสติกนะคะมา1ใบนะคะ เพื่อทำการนะคะ คลุมเมล็ดของเรานะคะ เร่งการงอกของเมล็ดได้ดีนะคะ และทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเราคลุมถุงไปแล้วนะคะ ดินของเราเมล็ดของเรานะคะ จะมีความชุ่มชื้นนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้ามีความชุ่มชื้นนะคะ เขาก็จะกระตุ้นเร่งการเจริญเติบโตของเมล็ดได้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดที่เราเพาะไปนะคะ อันนี้2วันผ่านไปนะคะ เริ่มมีรากขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ในบางเม็ดนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสีขาวๆขึ้นมานะคะ 2วันเองนะคะ เขาก็ทำการงอกขึ้นแล้วนะคะ วันที่5แล้วนะคะ ก็เริ่มเห็นมีต้นงอกขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็เมล็ดนะคะ อื่นๆนะคะ ที่ยังไม่มีต้นนะคะ ก็เริ่มมีรากงอกขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ การเพาะพริกหวานแบบนี้นะคะ ทำง่ายนะคะ พี่ๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ นี้นะคะ 7วันผ่านไปนะคะ ต้นพริกของเรานะคะ เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ อายุ 7วันแล้วนะคะ เดี๋ยวปาล์มจะอัปเดตให้ดูจนถึงตอนที่เขาโตเลยนะคะ อันนี้อายุ 12 วันแล้วนะคะ ต้นพริกหวานของเรานะคะ เริ่มงอกขึ้นมาเห็นแบบได้ชัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกวันหนึ่งเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกหวานที่เราเพาะไปนะคะ อายุ 20 วันนะคะ พร้อมลงปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าปาล์มปลูกนะคะ จะมาอัปเดตให้พี่ๆดูนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ